สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดมานำเสนอนะครับผม เป็นมีด ของผมเอง1เล่ม แล้วก็เป็นมีดฝากขาย2เล่มนะครับ แต่ว่าจะให้เวลากับเล่มใหญ่นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเก็บเล่มเล็กก่อน จะได้ไม่เกะกะนะครับ โอเค มาดูกัน โอเค อัดแล้ว <laughs> ที่ดูนี่ว่าอัดแล้วหรือยังครับ โอเค อันนี้เป็น ซองไข่เด็กนะครับ ด้าม เล่มนี้ใช้เวลาประมาณเกือบปีนะ กว่าผมจะได้มานะครับ สั่งเฮียหลิวก็ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ส่งทำ อะไร เขาเรียกทำอะไรนะ ทำด้ามจับ แล้วก็สั่ง กันตรงนี้นะครับ เป็นลายไทยเนี่ยนะครับผม ก็ใช้เวลานะครับ ด้ามไม้ของช่างวัดก็ใช้เวลานะครับ พอดีช่างแกงานเยอะนะครับ ก็กว่าจะได้เล่มนี้มาก็ปีหนึ่งพอดีเลยนะครับ โดยประมาณนะ โอเค มาดู ขออนุญาตเช็ดก่อน ผมยังไม่ได้ลองคม ยังไม่ได้ดูทำอะไรเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเช็คคมกันไปพร้อมๆกันเลย ว่าคมจากเฮียหลิวมาเป็นยังไงนะครับ เล่มนี้จบมานะครับผม ทั้งใบนะ ใบ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร คอ มีด ด้าม ส่งทำ แล้วก็ซองไข่เด็ก นะครับ จบมาที่ 7,500 บาทนะครับ เสนอขายกี่บาทเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จะทำอะไร อ้อ ก่อนอื่นเช็คคมก่อนเลย ว่าคมจากช่างมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอากระดาษก่อน กระดาษหมดซะมั้งเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ขออภัยนะ โทษทีนะ เตรียมตัวไม่พร้อม ผมหยุดวิดีโอแป๊บ ไปเอากระดาษ นะครับ โอเค มาดูกันนะ ว่าคมจากเฮียมาเป็นยังไงนะครับผม ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ที่ดูสะดุดสะดุดนิดๆเดี๋ยวผมจัดการให้ดูนะว่าจะต้องทำยังไงนะครับผม มันไม่ใช่ว่ามันไม่คมหรือมีปัญหานะครับมันก็จะมีเกสรคมนิดหน่อย ก็ดูเป็นขุยนิดเดียวนิดเดียวเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็กระดาษไม่ใช่เป็นกระดาษแข็งใหม่ๆด้วยนะครับ วิธีการของผมนะก็คือนี่ผมปรับให้ดู พอดีมี FC เขาอยากดูด้วยนะครับ เพราะบางทีผมจะหยุดวิดีโอทำ ก็ ทำกันไปเลยนะยาวๆนะอันนี้เขาบอกว่าเป็นไข ปลาวาฬเหรอซึ่งผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะมันน่าจะเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งผมเดานะหรือจะใช่ก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจจริงๆนะ นะครับ เห็นไหมโอเค ก็ ปาดไปเลยนะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3นะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม ความดังของกระดาษมันน้อยลงนะครับเมื่อกี้มันจะดังแควกใช่ไหมครับแต่พอ ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการเก็บคม จากโรงงานมานะครับบางทีเจออาจจะ ถึงขั้นคมน้อยแต่เราก็ไม่ต้องถึงขั้นกับรับใหม่นะครับแค่มาเก็บกันหนังนี่แหละ เพราะช่างเขาทำมาดีแล้วนะครับแต่สเต็ปสุดท้ายอาจจะ ลืมเก็บมาหรืออะไรก็ว่ากันไป ผมแจ้งราคาได้มาแล้วนะแต่ยังไม่ได้แจ้งราคาขายนะ ต่อรองได้นะครับใจดีนะเมื่อวานขายไปเล่มหนึ่งมีดของผมเองแต่เล่มนั้นเป็นมีดใช้งานทดสอบมาแล้ว1ครั้งก็เลยลดราคาไปให้พอสมควรแต่เล่มนี้บอกตรงๆครับ อาจจะลดราคาได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็ลดอยู่แล้วตามคอนเซ็ปต์นะครับ บางคนอาจจะสงสัยบอกบ้าพอสั่งมีดมาเต็มราคาแต่มาขายลดราคา ก็คือว่า ส่วนลดเนี่ยนะครับที่ผมเกิดจาก 1คนที่สนับสนุนช่อง YouTube ผมนะด้วยการกดดูนะครับแล้วก็ มีโฆษณาขึ้นเนี่ยนะครับผมก็จะได้ค่าโฆษณาจากช่อง YouTube แต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเลย กว่าจะรวบรวมได้เนี่ยมันก็กว่าจะได้สัก1,000เนี่ยนะครับเป็นเดือนนะผมบอกอย่างนี้นะไม่ใช่แบบโอ้โห คนตามเป็นหมื่นแล้วได้เงินค่าโฆษณาเยอะไม่ใช่ครับ ตีถ้าเดือนละ 1,000 บาทแล้วผมลดค่ามีดไปเนี่ย 2-3 พัน แต่ก็จะมีรายได้จากส่วนที่ FC ฝากขายมีดและผมก็จะขอ100 200พูดแบบนี้เลยนะครับผมหรือบางคนใจดีให้300 400 500มันก็จะมาเป็นส่วนลดมีดพวกนี้นะครับ คือยังไม่ได้ทำเอากำไรต้องบอกแบบนี้นะครับผม ทำเอาความชอบกับทำเอา เขาเรียกว่าอะไรนะสนุก นะครับอยากให้คน อยากมีมีดรีวิวในช่องเยอะๆนะครับ ไม่ได้ <laughs> มีตังค์เยอะเงินถุงเงินถังนะทำไมถึงซื้อมาแล้วลดราคานะครับคือมันมีรายได้จากส่วนอื่นเข้ามาโปะแบบนี้ดีกว่านะครับผมก็เลยลดได้นะ ถึงไหนแล้วมูแต่มู มาดูความยาวนะครับผมคมดูแล้วนะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเหล็ก 11 นิ้วนะครับผม ด้าม เกือบ 7 นิ้วนะครับความหนา 2 นิ้ว 2 หุนนะครับ เป็นทรงมีดควานช้างของ KRM นะครับผมเฮียหลิวแกได้รับอนุญาตจาก KRM แล้วแกว่าอย่างนั้นนะ ผมเคยถามว่าแล้วไม่โดนพี่ดิกว่าหรออะไรอย่างเงี้ย และมีดแกมีดแข่งขันและแข่งขันล่าสุดก็รู้สึกว่าอบชุบที่โรง KRM มั้งครับนะ 5 มิลนะครับ ปลายก็ 5 มิลนะครับโดยประมาณนะ6 มิลได้ไง 5.5 โอเคน่าจะแบบเกิดจากการปาดนะครับ คมเป็นแบบ V ลงไปนะครับผมก็ลักษณะคมก็เหมือนของ KRM เลยนะครับผมดูแล้วเหมือนหมดนะครับแต่นี่มีการทำลายตอกลายนะครับผมนี่สัญลักษณ์เฮียหลิวนะครับรับประกันใบการอบชุบนะครับเหล็กที่ใช้ 80CRV2 ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าขึ้นสนิมได้นะครับมันไม่ใช่เป็นเหล็กกลุ่มสแตนเลสนะครับ ขึ้นสนิมได้แต่ความสามารถของ 80CrV2 อยู่ระดับไหน อันนี้คือเว็บไซต์ของ Nice Steel Nerd นะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับที่ความแข็งในระดับ 59 ถึง 61 HRC ถือว่าแข็งและความเหนียวอยู่ที่ 30 ฟุตปอนด์ซึ่งก็ถือว่าเหนียวกว่า 52100 หรือ SUJ2 ที่บอกว่าเหนียวแล้วเก่งแล้วนะครับ แต่ความเหนียวเนี่ยแพ้ L6 แต่ว่ามาได้แข็งกว่าแต่ถ้าณที่ ความแข็งที่ L6 ทำเท่ากันเนี่ยนะครับที่ประมาณณจุดนี้ลากขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันมีความเหนียวมากกว่า L6 นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นเหล็กเกรด ใช้ในงานสับกระแทกได้ดี มีดฝรั่ง 1095 นะครับอยู่ด้านล่างเลยนะ อยู่ด้านล่างของกราฟเลยนะครับ รู้สึกว่า D2 จะอยู่แถวๆนี้นะครับ5ฟุตปอนด์ซึ่งก็ต่ำมากนะ ก็ยังมีคนเอาไปทำเป็นมีดสับกระแทกนะครับแต่นี่ขึ้นมาที่ 30 ฟุตปอนด์เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกรด ใช้ในงานสับกระแทกเหมาะนะครับ เหมาะมากบางคนบอก โอ้โหมันจะทำไมพูดถึงแต่ความเหนียวและความแข็งล่ะความแข็งไม่ต้องพูดถึงครับเราบอกแล้วไงว่าแข็งระดับ60 61เนี่ยอันนี้จากกราฟนะแต่มีดเล่มนี้อาจจะทำที่ประมาณ60นะครับ มันแข็งขนาดนี้นะครับแข็งกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าพูดง่ายๆก็เหล็กแหนบทั่วๆไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเหลือเฟือ นะครับ รู้จักเหล็กแล้วนะ 80CRV2 นะครับของ เฮียหลิวนะครับมาดูด้ามนะครับที่ทำเห็นไหมชัดไหมนะครับ ช่างวัดทำนะสวยนะครับผมมี2 step ตรงนี้ จับตรงนี้นะครับได้1กำมือพอดีเลยนะครับโชะถ้าจะฟันสับกระแทกนะครับผมถอยหลังมาน้ำหนักจะเพิ่มน้ำหนักแรงปะทะนี่เห็นไหมรู้สึกมีคราบสนิมบางๆแล้วไอ้ยานะครับ บอกแล้วมันขึ้นสนิมได้นะครับแต่เดี๋ยวเช็ดออกไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังบางๆอยู่ต้องลงน้ำยาให้ถึงนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วหยุดวิดีโอเช็ดเลย จะได้ดูว่าโอเคไหม ผมเช็ดแล้วนะครับเช็ดหน่อยเดียวเองไม่ได้เยอะนะครับเอาวีนอลนะครับกับกระดาษนะครับแล้วก็ ขูดๆนะครับเห็นไหมมันก็จางลงนะครับเมื่อกี้ที่มันเหลืองๆขึ้นมานะครับมันยังพอกำจัดได้นะเราต้องลงน้ำยาให้ถึงนะครับ ถึงไหนและถึงด้ามนะครับถ้าจับแนวนี้ก็โชกนะครับงาน หยาบฟันสับกระแทกนะครับน้ำหนักมันจะได้มาลง ช่วงทำลายน่าจะช่วงตรงนี้นะครับผมถ้างานละเอียดก็ขยับมือเข้ามาจับนิ้วตรงนี้นิ้วก้อยเข้าตรงร่องนี้นะครับ ถือว่าช่างวัดดีไซน์ด้ามมาดีมากนะครับผม ใช้ได้ทั้งงานหยาบแล้วก็งานละเอียดงานหยาบหมายถึงงานสับกระแทกนะ ถอยมาและท้ายก็บานด้วยนะครับรับกับอุ้มมือป้องกันมีดหลุดมือได้ระดับหนึ่งนะครับผม ตรงนี้รู้สึกว่าสั่งช่างที่อยุธยามั้งครับนะ น่าจะเป็นเหล็กหล่อมั้งครับเนาะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็สวยดีถ้าใครชอบนะครับ ลายตอกโอเค 80CRV2 อ่ะมาพร้อมซองไข่เด็กแน่นหนาแน่นอนไม่ต้องรีวิวมากงานซองช่างวัดนะครับ มีดเฮียหลิว ด้าม ช่างวัดซองช่างวัดนะครับผมจะให้ดูเล่มไหนนี่ผมจะให้ดูเล่มนี้ของ KIM ควานช้างนะครับ เล่มนี้ก็ขายนะมีคลิปแยกเดี๋ยวค่อยปล่อยคลิปนะครับ แต่ถ้าใครสนใจทักมาก่อนก็ได้เห็นไหมทรงเดียวกันเลย นะครับแต่เป็นเล่มเล็กนะ อันนี้ L6 นะครับอันนี้ 80CRV2 นะครับ ก็ถือว่า โอเคแหละนะของ KIM นะครับผม และอีกเล่มนึง ผมจะไม่พูดเยอะเล่มนี้นะครับ เพราะว่าเคยทำคลิปหลายคลิปแล้ว นะครับ เล่มนี้ก็ขายนะครับผมช่วงนี้ขายมีดเยอะ ฝากกลายเป็นมีดฝากขายนะครับเล่มนี้ เคยรีวิวแล้วหลายคลิปนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมส่งคลิปทักมาเดี๋ยวผมเอา คลิปที่เคยรีวิวให้ชมนะครับผม เหล็ก ต้านสนิม N695 Stainless Steel นะครับผมอบชุบโรงงานนะครับผม bushcraft หนา 6 มิลหนามากบางคนบอกเฮ้ยหนาแบบนี้แล้วจะคมจะเฉียบเหรอเดี๋ยวลองให้ดูครับ มือหนึ่งมาจากช่าง ซองมีดเนี่ยรู้สึกว่าจะ 5,500 นะครับแล้วผมต่อเขา500ตอนนั้น ก็เหลือ 5,000 ถ้วนนะครับแล้วผมก็เอามาทำคลิป ไม่ได้ทดสอบใช้งานด้วยเป็นการคลิปเป็นคลิปการเอามาลับคมปรับองศาใหม่ เพราะตอนมากับช่างคมมันไม่หวานบาดใจนะครับ ผมก็เอามาลับคมใหม่แค่นั้นเองนะครับผม เสนอขาย 2,600 บาทก่อนต่อรองราคาได้นะครับ อ๋อแสดงว่าเจ้าของที่ได้ไปอาจจะมีการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะ เพราะที่แรกผมว่าไปกับผมมันน่าจะหวานกว่านี้นะ มีสะดุดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไม่ใช่ปัญหา อ่ะ มาดูกัน แก้ปัญหาได้นะครับ คมสะดุดใช่ไหมนิดนึงใช่ไหม หรือว่าอาจจะไม่ใช้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าตอนไปกับผมมันเนียนกว่านี้นะ มือหนึ่งจากช่างนะครับ 5,500 ลด 500 ก็เหลือ 5,000 นะครับ เสนอขาย 2,600 บาทนะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ มีดซองส่งนะ เห็นไหมครับ ดีขึ้น ดีขึ้นเลยนะครับ แค่เจอกับหนังนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ก็ เล่มนี้เดี๋ยวมีคลิปแยกนะ เล่มของ KIM นะครับผม แต่ถ้าใครใจร้อนอยากจะทักทายมาก่อนก็ได้นะครับ ให้ดูปุ๊บ ทั้งหมด 3 เล่มนะครับที่จะปล่อยนะครับ เล่มนี้ไม่มีคลิปและมีแค่นี้เพราะมีเคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เล่มนี้เมื่อกี้คลิปรีวิวยาวๆไปแล้วนะครับ ส่วนเล่มนี้ เดี๋ยวรอคลิป ปล่อยแยกก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจทักมาก่อนก็ได้นะครับผม 3 เล่มนี้ขายหมดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ช่องทางการติดต่อ โดน FC ว่าแกมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะเบอร์ผมนะครับผม จะโทรหรือจะไลน์ส่วนใหญ่ผมจะถนัดไลน์เพราะบางทีผมทำงานไงผมมีงานประจำทำนะครับผม จะไม่ค่อยสะดวกรับ แต่ถ้าไลน์มาผมว่างปุ๊บผมก็จะอ่านไลน์นะครับผม ต้องบอกแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ